MARU SHOP รับกด game pass rate แปด ทั้ง map Blox Fruits King Legacy Anime Adventure และบริการเติม Robux สต็อกแน่นๆ พร้อมทั้งบริการอื่นๆอีกมากมาย นี่เลยร้าน MARU SHOP ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
เลมอนช็อปรับกด game pass map ชินโด กดเพชร map ต่างๆ เติม Robux ราคาถูก รับกด game pass กดผล และทำอื่นๆมากมาย สนใจใช้บริการ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
ร้านขั้นเทพจำหน่ายไอดีเกม Roblox โคตรถูก เริ่มต้นเพียง สามสิบเก้า บาทเท่านั้น รับกด game pass กดผลแบบ Blox Fruits King Legacy Shindolife และเติมเกมออนไลน์ทุกเกมดัง ร้านขั้นเทพ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ใหม่นะคะ ก็คลิปนี้ก็อยู่ใน map ของเกม Shindolife นะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็มีโค้ดมาใหม่หนึ่งโค้ดนะคะ สามารถเอามาใส่กันได้เลยนะ ก็เป็นโค้ดนี้นะคะ นี่ใส่ได้เลยนะคะ ก็จะได้ ห้าสิบ spin แล้วก็ ห้าพัน RELL Coin นะคะ ก็สำหรับน้องๆนะคะที่ถามเรื่องเอ่อตระกูลของสิบหางนะคะ ก็มีน้องๆหลายๆคนที่ยังเข้าใจผิดอยู่นะคะ ไปตีสัตว์หางนะคะ แล้ว drop เป็นหน้ากาก แล้วก็มาถามว่าทำไมผมใช้สัตว์หางไม่ได้ ต้องบอกว่าคัมภีร์หน้ากากกับคัมภีร์สัตว์หางไม่ใช่อันเดียวกันนะคะ คัมภีร์หน้ากากก็คือหน้ากากนะคะ ถ้าอยากได้สัตว์หางก็จะต้อง drop เป็นรูปสัตว์หางเลยนะคะ คัมภีร์หน้ากากนะคะ เก็บครบ เก้า ตัวนะคะ จะสามารถไปเปิดตระกูลใหม่นะคะ ก็คือตระกูลของสิบหางได้ แต่ว่านะคะคนที่จะใช้ได้จะต้องมีกระเป๋าบัตรลายด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง RELLGames บอกจะแก้ fix นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่แก้เลยนะคะ สงสัยจะปล่อยให้แบบว่าจะต้องมีกระเป๋าถึงจะใช้ได้เท่านั้นนะคะอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเก็บหน้ากากแล้วหน้ากากอยู่ไหนนะคะ ตอนนี้เก็บหน้ากากแล้วเราไม่สามารถดูได้นะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ น้องๆต้องจำเอาเองนะคะ ก็แนะนำให้ตีเรียงไปนะคะ ตั้งแต่หนึ่งหางสองหางอะไรเงี้ย พอเราได้แล้วเราค่อยเปลี่ยนตัวนะคะ เราจะได้ไม่งงว่าเราเก็บไปหรือยังนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตีนะคะ ถ้าสมมุติเราเราเก็บไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะ อ่าใน map มีอะไรเกิดด้วยอ่ะอ๋อ Special Spirit อ๋อ อะไรนะ เทนเทนใช่ไหมก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็สามารถใส่โค้ดกันได้เลยนะ ใครมี RELL Coin ครบจะซื้อตระกูลอาลิงก็ซื้อได้เลยนะคะ อยู่ในร้าน RELL Coin นะ อยู่ตรงช่อง limited นะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นนะคะ น้องๆบางคนบอกว่าจะถึงแล้วแต่ไม่ครบนะคะ ลองไปใส่ดูนะคะ เผื่อครบแล้วก็จะได้ซื้อกันได้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วย คลิปนี้ก็ไปละจ้า